ต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอรรถกถาพรรณนาแก้ไขเนื้อความในพระบาลีนั้นให้พิสดารออกไป เริ่มแต่คำว่าปาวาบุรีเป็นต้นจนจบเนื้อความอันมีในพระบาลี กล่าวคือในพระบาลีว่าเมืองปาวาบุรีนั้นได้แก่เมืองของพระเจ้ามัลลราชทั้งหลาย อันมีอาณาเขตขยายออกไปติดต่อกันกับกรุงไกร กุสินารา คำว่าอาชะกลาปกะเจดีนั้น ได้แก่ที่อันมนุษย์ทั้งหลายเคารพยำเกรงเพราะที่นั้นเป็นที่อยู่ของอาชะกลาปกะยักษ์ คำว่าอาชะแปลว่าแพะ คำว่ากะลาปะแปลว่ากองรวมกันข้าว ก็คือกองแพะ อธิบายว่ายักษ์ตนนั้นย่อมรับการเซ่นสวงจากคนทั้งปวงโดยแพะเป็นกองกอง ไม่รับด้วยของอย่างอื่นนอกจากกองแพะเท่านั้น เพราะฉะนั้นที่นั้นจึงเรียกว่าอาชะกะลาปะกะเจดี ส่วนยักษ์ตนนั้นก็มีนามว่าอาชะกะลาปะกะยักษ์ ส่วนเกจิอาจารย์กล่าวว่ายักษ์ตนนั้นย่อมฆ่าสัตว์ทั้งหลายอันละไม้คล้ายกันกับแพะจึงได้นามว่าอาชะกลาปะกะยักษ์ ดังได้สดับมาว่าคนทั้งหลายได้นำเครื่องเซ่นสวงไปให้แก่ยักษ์นั้นแล้วร้องขึ้นเหมือนกับเสียงแพะในเวลาใด เวลานั้นยักษ์ตนนั้นก็เกิดความดีใจจึงได้นามว่าอาชะกลาปะกะยักษ์ อาชะกลาปะกะยักษ์นั้นเป็นผู้มีอานุภาพมากเป็นผู้มีใจกักขระหยาบช้ากล้าแข็ง อยู่ในสถานที่นั้นเพราะฉะนั้น คนทั้งหลายก็จึงนำเครื่อง เซ่นสวงไปในสถานที่นั้นเสมอมาสถานที่นั้นจึงได้นามว่าอาชะ กลาปะกะเจดี อาชะกลาปะกะเจดีนั้นเป็นที่ตั้งอยู่แห่งวิมานของอาชะกลาปะกะยักษ์นั้นผู้กักขระหยาบช้าดังแสดงมาตถากิระสัทธาดังได้สดับมาว่าในเวลานั้นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระพุทธประสงค์จะทรงทรมานยักษ์นั้นให้ละสันดานหยาบช้า จึงได้เสด็จไปที่หน้าประตูวิมานของอาชะกลาปกะยักษ์ในเวลาสายันหสมัยโดยลำพังพระองค์เดียว มิได้เกี่ยวข้องกับผู้ใด เมื่อพระองค์เสด็จถึงแล้วจึงขออนุญาตกับนายประตูเพื่อเสด็จเข้าไปสู่ ภายในวิมานของอาชะกลาปกะยักษ์ กักขระหยาบช้าไม่มีสัมมาคารวะต่อสมณพราหมณ์ผู้ใด เพราะฉะนั้น ขอพระองค์จงทรงรู้ด้วยพระองค์เองเถิดการที่ข้าพระองค์จะไม่บอกให้อาชกลาปกายักษ์นั้นทราบก่อนย่อมเป็นการไม่สมควร กราบทูลดังนี้แล้วก็รีบไปหาอาชกลาปกายักษ์ซึ่งอยู่ในสมาคมแห่งยักษ์โดยกำลังรวดเร็วดังหนึ่งว่าลมพัด ถัดนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาก็เสด็จเข้าไปภายในวิมานประทับนั่ง บนที่ของอาชกลาปกายักษ์ พวกนักสนมของอาชกลาปกายักษ์ก็พากันมาถวายบังคมสมเด็จพระบรมศาสดา แล้วก็ยืนอยู่ในที่สมควรแก่ตนแก่ตน สมเด็จพระทศพลจึงโปรดแสดงพระธรรมเทศนาแก่นางยักษ์เหล่านั้นตามสมควรแก่เวลาเพราะฉะนั้น ในพระบาลีจึงกล่าวไว้ว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ในวิมานของอาชกลาปกะยักษ์ ที่อาชกะลาปกะเจดีใกล้เมืองปาวาบุรีดังนี้ ตัสมิงสมเยสาตาคิระเหมวตาในคราวนั้นสาตาคิระยักษ์และเหมวตายักษ์คือยักษ์ที่อยู่สาตาคีรีและเหมวตาบรรพต ได้ไปที่ยักษสมาคม ผ่านวิมานของอาชกลาปกายักษ์ไปก็เหาะข้ามวิมานนั้นไปไม่ได้ จึงพากันพิจารณาดูว่าเป็นเพราะอะไรหนอ จึงได้เห็นสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ในวิมานของอาชกลาปกายักษ์ก็พร้อมกันลงไปถวายบังคมกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพระองค์ทั้งสองจากไปที่ยักขสมาคมกราบทูลดังนี้แล้ว ก็ถวายบังคมลา เมื่อไปถึงยักขสมาคมก็ได้เห็นอาชกลาปกายักษ์นั่งอยู่ในที่นั้น จึงประกาศความยินดีขึ้นว่าดูก่อน อาชกลาปกายักษ์ เวลานี้ลาภได้เกิดมีแก่ท่านแล้วคือสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นเอกอัครบุคคลอันล้ำเลิศในมนุษย์โลกเทวโลก กำลังประทับอยู่ที่วิมานของท่านขอท่านจงรีบไปเฝ้าและฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์เถิดจะเกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่ไพศาลแก่ท่านในบัดนี้ โสเตสังกถังสุตวาเมื่ออาชกลาปกายักษ์ได้ฟังถ้อยคำของยักษ์ทั้งสองดังนี้แล้ว ก็เกิดความโกรธดังเพลิง ยักษ์ทั้งสองนี้ได้บอกว่าสมณะศีรษะโล้นอยู่ในวิมานของเรา แล้วคิดต่อไปว่าวันนี้แหละเรากับสมณะนั้นจักได้ทำสงครามกัน เมื่อเลิกจากสันนิบาตแล้วอาชกลาปกายักษ์ก็ออกจากสันนิบาต หรือว่าออกจากที่สันนิบาต ยกเท้าข้างขวาขึ้นเหยียบยอดภูเขาอันสูงได้หกสิบโยชน์ ยอดภูเขานั้นก็ได้แตกแยกออกเป็นสองภาคด้วยอำนาจฤทธิ์และศักดาของอาชกลาปกยักษ์ เนื้อความนอกจากนี้ก็เหมือนกับที่ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาแห่ง อาละวกสูตร ส่วนในอรรถกถานี้มีเนื้อความต่อไปว่าเมื่ออาชกลาปกยักษ์กลับมาถึงที่ใกล้วิมานของตน จึงคิดว่าเราจะให้สมณะตนนี้หนีออกจากวิมานของเราด้วยหาฝนเก้าประการคิดดังนี้แล้ว จึงบันดาลให้หาฝนเก้าประการมีฝนอันเจือด้วยลมแรงเป็นต้น ให้ประวัตนาการตกลงมาแต่เมื่อไม่อาจจะทำอันตรายแก่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้เพียงแต่จะให้ชายจีวรของพระองค์ไหวก็ไม่ได้ จึงจำแรงตนให้เป็นภูตผีปีศาจต่างๆล้วนแต่มีรูปร่างอย่างน่ากลัวแต่ละตัวแต่ละตัวก็ถือศาสตราต่างๆกัน เข้าไปใกล้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพยายามจะทำอันตรายแก่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยอุบายหลายประการจนตลอดราตรีแต่ก็ไม่อาจจะให้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เขยื้อนจากที่ประทับได้แม้เพียงสักว่าปลายเส้นผม อาชะกลาปกายักษ์ก็เกิดความโกรธประหนึ่งว่าไฟประไล โดยเห็นว่าสมณะนี้เข้าไปสู่วิมานของเราโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเราผู้เป็นเจ้าของ อทัสสะภควาจิตตปวัตติงยัตตวาครั้งนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทราบวาระน้ำใจของอาชะกลาปกยักษ์นั้นว่า บุคคลเอาน้ำดีทาที่จมูกของสุนัขที่ดุร้าย สุนัขนั้นยิ่งจะดุร้ายมากขึ้นฉันใดเมื่อเรายังนั่งอยู่ในที่นี้ ยักษ์ตัวนี้ก็จะยิ่งดุร้ายมากขึ้นฉะนั้น เราตถาคตควรออกไป สู่ภายนอกในบัดนี้ทรงพระดำริอย่างนี้แล้วจึงได้เสด็จออกจากภายในวิมาน ไปประทับนั่งอยู่ในอากาศอันปราศจากเครื่องมุงบัง เพราะฉะนั้นในพระบาลีจึงกล่าวไว้ว่าในคราวนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงประทับอยู่ในที่แจ้งอันเป็นเวลากลางคืนมืดมนไปด้วยฝนลม คำว่ากลางคืนอันมืดมนไปด้วยฝนลมนั้นอธิบายว่าคืนวันนั้นเป็นวันคืนที่ ได้มืดมนไปด้วยองค์สี่ประการ มืดมนไปด้วยฝนลมเป็นต้น ยักษ์ตนนั้นคิดว่าเราจะทำให้สมณะตนนี้เกิดความสะดุ้งกลัวแล้วหนีออกไปจากภายในวิมานของเรา ด้วยเสียงร้องของเราคิดดังนี้แล้วก็จึงเข้าไปสู่ที่ใกล้สมเด็จพระจอมไตรศาสดา ร้องขึ้นด้วยเสียงอันน่ากลัวถึงสามครั้งว่า อะกะกุโล นะ ปักกุโลดังนี้นะเพราะฉะนั้นในพระบาลีจึงกล่าวไว้ว่าครั้งนั้น อะชะกะลาปกยักษ์ผู้มีความมุ่งหมายจะให้เกิดความสะดุ้งกลัว ขน พองสยองเกล้าเกิดขึ้นแก่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเข้าไปในที่ใกล้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ร้องขึ้นด้วยเสียงอันน่ากลัวถึงสามครั้ง ดูก่อนสมณะนั่นปีศาจ อันอาจทำร้ายท่านได้ดังนี้ มีปุจฉาว่า ก็ยักษ์ตนนั้นได้แสดงฤทธิ์ต่างๆไว้ในเวลาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ภายในวิมานของตนแล้วมิใช่หรือแก้ว่าถึงยักษ์ตนนั้นได้ทำฤทธิ์ต่างๆไว้แล้วก็จริง แต่ยักษ์ตนนั้นคิดว่าเราไม่อาจทำสิ่งใดแก่พระสมณะอยู่ ในที่มั่นคงอันเป็นที่ปลอดภัย คือใน ภายในวิมานของเราบัดนี้ พระสมณะนี้ไปนั่งอยู่ภายนอกวิมานของเราแล้วเราอาจให้สมณะนี้หนีไปได้คิดดังนี้แล้วจึงได้เข้าไปร้องขึ้นด้วยเสียงอันน่ากลัวในที่ใกล้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตาทาหิโสยักโขก็ในคราวนั้นยักษ์ตนนั้นได้ร้องกระหึ่มขึ้นด้วยเสียงยักษ์ถึงสามครั้งดังกึกก้องกังวานปานประหนึ่งว่าเสียงฟ้าผ่าลงตั้งร้อยครั้งพันที พระยาเขาหิมพานต์อันกว้างได้สามพันโยชน์ก็กัมปนาทหวาดหวั่นไหว ความสะดุ้งกลัวจนขนลุกขนพองได้เกิดมีแก่เทวดาทั้งหลายมีภูมิเทวดาเป็นต้น ไม่ต้องกล่าวถึงมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นในคราวนั้นความกลัวอันใหญ่ อุปมาดังหนึ่งว่าแผ่นดินทรุดได้เกิดมีแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายความโกลาหลใหญ่ได้มีในพื้นที่สกลชมพูทวีปสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงหวั่นพรั่นพรึงต่อเสียงนั้นพระองค์ได้ประทับนั่งเป็นปกติอยู่ทั้งได้ทรงอธิษฐานว่าอันตรายอย่าได้มีแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง ก็เสียงร้องแห่งอาชะกลาปกายักษ์นั้นดังมาสู่โสตประสาทของสัตว์ทั้งหลายว่า อากุละ ภักกุละ อันแปลว่าเราจะเคี้ยวเราจะกินดังนี้เพราะฉะนั้นคำว่า อากุละ ภักกุละนั้นจึงจัดเป็นเสียงอันน่ากลัวแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงครั่นคร่ามต่อเสียงนั้น พระองค์ทรงทราบชัดว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของอาชกะลาปกยักษ์ จึงได้ทรงเปล่งอุทานขึ้นว่ายะทาสเกสุธัมเมสุเป็นต้นซึ่งแปลว่า เมื่อใดพราหมณ์ได้ถึงฝั่งในธรรมทั้งหลายของตนแล้วพราหมณ์นั้นย่อมล่วงเสียซึ่งปีศาจและเสียงอันน่ากลัวเช่นนี้ดังนี้ คำว่าในธรรมทั้งหลายของตนได้แก่ธรรมคืออุปาทานขันธ์ทั้งห้าที่นับว่าเป็นอัตภาพของตน คำว่าถึงฝั่งได้แก่ มีความรอบรู้บริบูรณ์คือมีความรอบรู้ต้นเหตุอันให้เกิดเบญจขันธ์หนึ่งมีรอบรู้ในความดับเบญจขันธ์หนึ่งมีความรอบรู้ในข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับเบญจขันธ์หนึ่ง คำว่าพราหมณ์นั้นได้แก่ผู้ละบาปทั้งผู้ละบาปธรรมทั้งปวง การตรัสรู้สัจจะทั้งสี่ย่อมมีด้วยการตรัสรู้อัตภาพของตน ข้อนี้สมกับพระบาลีว่าเราตถาคตบัญญัติคำว่าโลก และต้นเหตุอันให้เกิดโลก ในร่างกายอันยาวาหนึ่งเป็นประมาณนี้ดังนี้ธรรมทั้งหลายมีศีลเป็นต้นของบุคคลผู้ที่รักตนชื่อว่าธรรมของตน ก็ธรรมอันบริสุทธิ์ทั้งหลายมีศีลสมาธิปัญญาวิมุตติเป็นต้นชื่อว่าเป็นธรรมของตน สำหรับบุคคลผู้ที่ทำให้ประโยชน์สุขสำเร็จ ธรรมเหล่านั้นไม่เป็นเหมือนกับธรรมเหล่าอื่นที่นำมาซึ่งความชิบหาย ที่ทำให้เกิดความเศร้าหมองกายใจคำว่าถึงฝั่งคือถึงที่สุดแห่งความบริบูรณ์ด้วยธรรมมีศีลเป็นต้น ก็ศีลนั้นมีอยู่สองประการคือ โลกิยศีลหนึ่งโลกุตระศีลหนึ่ง โลกิยศีลนั้นเป็นศีลเบื้องต้นเมื่อว่าตามปาติโมกขสังวรศีลเป็นต้นก็มีอยู่ห้าประการ เมื่อว่าโดยพิสดารก็มีอยู่หลายประเภท โลกุตระศีลนั้นมีอยู่สองประการคือมรรคศีลผลศีลอันได้ใจความว่าได้แก่สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวคือการกล่าวชอบการทำชอบการเลี้ยงชีวิตชอบ ศีลมีอยู่สองประการฉันใดสมาธิและปัญญาก็ มีสองประการฉันนั้นโลกิยสมาธินั้นได้แก่สมาบัติแปดโลกุตระสมาธินั้นได้แก่สมาธิอันเกี่ยวกับมรรค โลกิยปัญญาได้แก่ปัญญาที่มีอาสวะกิเลสซึ่งเกิดมาจากการฟังการคิดการอบรมเป็นต้นเหตุ ส่วนโลกุตระปัญญาได้แก่ปัญญาที่ประกอบกับมรรคผล วิมุตตินั้นได้แก่ผลวิมุตติและนิพพาน เพราะฉะนั้นวิมุตตินั้นจึงเป็นโลกุตระฝ่ายเดียวไม่เกี่ยวกับโลกี วิมุตติญาณทัศนะเป็นโลกีก็มีวิมุตติญาณทัศนะนั้นมีสิบเก้าอย่างโดยเป็นปัจจเวกขณญาณ ผู้ใดถึงที่สุดแห่งความบริบูรณ์ด้วยธรรมทั้งหลายมีศีลเป็นต้น อันเกิดขึ้นในสันดานของตนด้วยการบรรลุอรหัตผลบุคคลนั้นชื่อว่าผู้ถึงฝั่งในธรรมทั้งหลายของตน อีกอย่างหนึ่งชื่อว่าถึงฝั่งในศีลด้วยการบรรลุโสดาปัตติผล เพราะพระโสดาบันเป็นผู้อันสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย ก็พระสกทาคามีสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงระบุไว้ด้วยศัพท์ว่าโสดาบันชื่อว่าถึงฝั่งในสมาธิด้วยการบรรลุอนาคามิผล เพราะผู้บรรลุอนาคามิผลชื่อว่าเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ ชื่อว่าถึงฝั่งในธรรมทั้งสามคือปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะด้วยการบรรลุอรหัตผล เพราะ พระอรหันต์ชื่อว่าถึงฝั่งปัญญาถึงฝั่งวิมุตติถึงฝั่งวิมุตติญาณทัศนะ ด้วยถึงที่สุดแห่งปัญญาอันไพบูลย์ซึ่งเป็นปัญญาอันเลิศ และถึงที่สุดแห่งเจโตวิมุตติอันไม่รู้จักกำเริบ ทั้งถึงที่สุดแห่ง ปัจจเวกขณญาณพราหมณ์นั้นถึงที่สุดในธรรมทั้งหลายตามที่กล่าวมาแล้วด้วยการสำเร็จโสรสกิจมีปริญญากิจเป็นต้นในอริยสัจสี่ ด้วยมรรคทั้งสี่ในเวลาใด ในเวลานั้นพราหมณ์นั้นก็ไม่กลัวปีศาจและไม่กลัวเสียงต่างๆดังเสียงของอาชกลาปกะยักษ์นั้น เป็นอันว่า พุทธอุทานนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมเล็งเอาการสำเร็จเป็นพระอรหันต์เมื่ออาชกลาปกะยักษ์ได้เห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้คงที่อยู่ด้วยไม่มีความสะดุ้งกลัวจึงเกิดความเลื่อมใสว่าท่านผู้นี้เป็นอัจฉริยมนุษย์น่าอัศจรรย์ เมื่อจะแสดงให้สมเด็จพระสรรเพชญพุทธเจ้าทรงทราบว่าคนตั้งมั่นอยู่ในศรัทธาจึงได้ประกาศความเป็นอุบาสกขึ้นต่อพระพักตร์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สิ้นเนื้อความในอรรถกถาเพียงเท่านี้ ขอความสุข ความเจริญ จงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บายตึกเจียออยเตียนสรูน